สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูเค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ เค้กกล้วยน้ำว้าที่ไม่ง้อเครื่องปั่น ไม่ง้อเครื่องอบหรือว่าไม่ง้อเตาอบเลยค่ะ แล้ววันนี้จะทำยังไงบ้าง มีวัตถุดิบอะไร จะทำง่ายหรือว่าจะทำยากค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกมากๆนะคะ สุกมากๆเลย แล้วก็แกะเปลือกออกจากนั้นก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้เราขยำกล้วยได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้อัตราส่วนทั้งหมดทุกอย่างแอดมินจะวางไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูเข้าไปจดกันได้ค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะใช้มือของเรานะคะ ขยำกล้วยน้ำว้าของเราให้ละเอียดค่ะ จริงๆแล้วกล้วยน้ำว้าเนี่ยแอดมินแนะนำให้ใช้เป็นกล้วยที่มีความสุกจนงอมนะคะ ให้เปลือกของกล้วยเนี่ยเป็นสีดำๆออกเหลืองดำๆได้เลยค่ะ และความละเอียดของกล้วยนะคะแอดมินก็จะใช้ที่ประมาณเท่านี้ค่ะ เราก็เอาละเอียดเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้แอดมินจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ต่อไปใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่เป็นผงฟูลงไปค่ะ ต่อไปค่ะเราจะทำการร่อนแป้งค่ะ ร่อนแป้งเพื่ออะไร เพื่อให้แป้งมีเนื้อที่ละเอียดค่ะ ขั้นตอนของการร่อนแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ต่อไปแอดมินใช้เป็นไข่ไก่อยู่ที่สามฟองค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำตาลอ้อย น้ำตาลอ้อยก็คือน้ำตาลที่กินกับเฉาก๊วยนะคะ ใส่น้ำตาลอ้อยเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้สีของเค้กกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ สวยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้ำตาลอ้อยให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้เลยค่ะ และขั้นตอนนี้ล่ะค่ะ เราก็จะใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ จากขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าสีที่เราได้ตีออกมาเนี่ยมันจะมีความแบบสีเข้มมากคล้ายๆสีกาแฟเลย ขั้นตอนตรงนี้ก็คือเราจะต้องตีต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าไข่ของเราแล้วก็ส่วนผสมน้ำตาลทรายจะเปลี่ยนสีค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้แล้วไข่ก็เริ่มที่จะขึ้นฟูแล้ว แต่ยังขึ้นฟูไม่พอค่ะ จะต้องตีต่อไปเรื่อยๆค่ะ และขั้นตอนนี้ละค่ะที่แอดมินบอกว่าไม่ต้องง้อเครื่องตีเลย เพราะว่าเราจะใช้ตะกร้อมือตีเองค่ะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตถึงสีของไข่นะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ สังเกตถึงความข้นฟูค่ะ และแอดมินก็ตัดมาที่ตอนนี้ไข่ก็ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้ว จากสีเข้มมากๆเลย แล้วจะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีออกอ่าเหลืองๆนวลๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตีต่อไปอีกค่ะ เพราะว่าต้องการฟูมากกว่านี้ค่ะ ต้องการที่จะให้สีขาวอ่อนกว่านี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนใส่ในอีกภาชนะหนึ่งนะคะ เพราะว่าภาชนะเมื่อกี้มันเล็กจนเกินไปค่ะ ก็เปลี่ยนใส่ลงมาในภาชนะอันนี้ จากนั้นก็ตีสักเล็กน้อยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไข่ของเราก็ขึ้นฟูเป็นเรียบร้อยเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จากนั้นแอดมินใส่เป็นนมจืดลงไปค่ะ ก็คือเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์นมจืดนะคะ ใส่ลงไป และต่อไปค่ะ แอดมินใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นก็ใช้ตะกร้อคนต่อค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเป็นแป้งสาลี แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปค่ะ แอดมินก็ค่อยๆทยอยใส่ในครั้งแรกนะคะ ก็ใช้ตะกร้อค่อยๆตะล่อมคนเอาค่ะ จะไม่ตีนะคะ ค่อยๆเอาให้คนไปเรื่อยๆให้เขาเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆทยอยใส่แป้งสาลีลงไปอีก แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆคน ค่อยๆตะล่อมแป้งให้เขาเข้ากัน จะไม่ใช้เป็นการตีแป้งนะ แล้วนี่ก็ใส่แป้งเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คนแบบนี้ แอดมินก็จะใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ แล้วก็คนแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเป็นน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นสีแต่งกลิ่น อ่า เป็นกลิ่นของวานิลาค่ะ ใส่ลงไป อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนทั้งหมดทุกอย่างแอดมินวางไว้ที่ใต้คลิปค่ะ และต่อไปค่ะ แอดมินก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินใส่กล้วยน้ำว้าลงไป ใส่ลงไปทีเดียวเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ในส่วนของแม่พิมพ์เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบกระดาษฟอยล์หรือว่าใช้เป็นกระดาษ หรือว่าใช้เป็นถ้วยต่างๆได้หมด ถ้วยตะไลได้หมดค่ะ วันนี้แอดมินก็จะใช้เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นถาดสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็วันนี้จะใช้เป็นวิธีการนึ่งแทนเตาอบค่ะ และตอนนี้ส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมของเราก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแอดมินใช้แม่พิมพ์อะไร แอดมินใช้เป็นแม่พิมพ์เป็นถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้ฟอยล์รองลงไปข้างล่าง จะรองหรือว่าไม่รองก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษก็ได้นะคะ กระดาษซับมันค่ะ กระดาษซับมันที่ซับอาหารนะคะ วางลงไปใต้ล่างค่ะ จากนั้นก็เทแป้งที่เราผสมทั้งหมดใส่ลงไปค่ะ เราจะทำการนึ่ง วันนี้แอดมินลองนึ่งแล้ว เวลาที่ใช้ค่ะ ใช้อยู่ที่สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ และต่อไปโรยข้างหน้าเค้กกล้วยหอมของเราให้สวยมาสวยงามนะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นเมล็ดของเม็ดทานตะวันค่ะ จะซื้อจากเซเว่นก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อที่เขามีเปลือกแล้วก็มานั่งแกะเอาได้นะคะ แอดมินก็เสร็จเรียบร้อยก็จะนำมานึ่ง อย่างที่บอกในตอนแรกแอดมินใช้เวลา สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อครบแล้วแอดมินก็เปิดฝาหม้อขึ้นมาหน้าตาของเค้กกล้วยน้ำว้าก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำมาคว่ำแล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆให้สวยงามพร้อมที่จะนำรับประทานค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำเค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ